สวัสดีครับ ผมต้อมจาก CarInner ครับ วันนี้ผมอยู่กับเจ้า BYD นะครับรุ่นใหม่ล่าสุดในรุ่น Dolphin หรือว่าเจ้าโลมาตัวน้อยนะครับ ผมก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้กับทุกท่านทราบนะครับว่า BYD Dolphin ณ ปัจจุบันนะครับทำตลาดด้วยกัน สอง รุ่นแล้ว รุ่นแรกที่เปิดตัวมาเป็นรุ่น Standard นะครับที่อยู่ในงานมอเตอร์โชว์ตั้งราคาไว้ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับเป็นราคาเปิดรับจอง แต่ว่าณปัจจุบันนี้นะครับก็มีข่าวสารขึ้นมาล่าสุดก็คือเพิ่มเติมเจ้า BYD Dolphin ในตัวใหม่ในตัว Extended เข้ามาอีกหนึ่งรุ่นครับ ซึ่งรุ่นนี้วิ่งได้ไกลขึ้น แล้วก็ในเรื่องของสมรรถนะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของมอเตอร์ ในเรื่องของขนาดแบตเตอรี่นะครับใหญ่ขึ้นทั้งหมด มีการอัปเกรดเพิ่มเติมเข้ามา รวมถึงช่วงล่างก็จะมีการปรับเปลี่ยนใหม่เช่นกัน ถ้าเป็นรุ่น Standard นะครับช่วงล่างด้านหน้าก็จะเป็นอิสระ MacPherson Strut ส่วนด้านหลังเป็น torsion beam นะครับในรุ่น Standard แตกต่างกันกับเจ้า Dolphin ในรุ่น Extended เพราะว่าเจ้า Extended นะครับมีการปรับเปลี่ยนช่วงล่างด้านหลังใหม่เป็นแบบอิสระทั้ง สี่ ล้อ น่าจับตามาก ๆ เพราะว่ารุ่นนี้นะครับผมคาดการณ์กันว่าน่าจะเป็นรุ่นที่เข้าแข่งขันกับเจ้า เอ็ม จี สี่ ของแบรนด์ เอ็ม จี โดยตรงครับ เดี๋ยวมาชมรายละเอียดนะครับคร่าวๆว่าทั้ง สอง รุ่นนะครับในรุ่น Standard แล้วก็รุ่น Extended มันมีอะไรที่แตกต่างกันบ้างนะครับคร่าวๆจากดีไซน์ภายนอก จะเห็นได้ว่าดีไซน์ตัวรถหรือว่าขนาดตัวรถเหมือนกันทั้งหมดนะครับขนาดตัวรถไม่ได้แตกต่างกัน แต่ว่ารายละเอียดที่แตกต่างกันไปก็คือนี่ครับในส่วนของหลังคาถ้าเป็นรุ่น Standard หลังคาก็จะเป็นหลังคาสีเดียวกับตัวรถ แต่ว่าถ้าเป็นในรุ่น Extended นะครับหลังคาพร้อมกับฝากระโปรงก็จะเป็นการตกแต่งแบบสี two-tone เข้ามาทั้งหมด และก็จุดที่แตกต่างอีกอย่างก็คือล้อนะครับล้อในรุ่นใหญ่หรือว่าในรุ่น Extended นะครับล้อก็จะเป็นล้อที่มีขนาดใหญ่ขึ้นเป็นล้อขนาด สิบเจ็ด นิ้วลวดลายแตกต่างกันไป แล้วก็ พี ซี ดี ล้อนะครับที่ให้มาเป็นแบบ ห้า รู หนึ่งหนึ่งสี่ หรือว่า ห้า รู หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสอง ครับและรายละเอียดของรุ่น Standard นะครับในรุ่น Standard ที่ให้มาเป็นล้อขนาด สิบหก นิ้ว มาพร้อมกับยาง หนึ่งเก้าห้า หกสิบ อาร์ สิบหก ส่วนรายละเอียดของล้อล้อ สิบหก นิ้วตรงนี้นะครับเป็น พี ซี ดี ขนาด สี่รูร้อยครับเรียกว่าทั้ง สอง รุ่นนะครับหาล้อแม็กเปลี่ยนได้ไม่ยากเช่นกันครับแต่ว่ารายละเอียดแตกต่างกันไป ถ้าจะดูนะครับจุดที่สังเกตก็ให้มาประมาณนี้สำหรับรายละเอียดภายนอกครับนี่ครับภายนอกนะครับด้านหน้าก็จะคล้ายกันหรือว่าเหมือนกันทั้งหมด ไฟด้านหน้าก็จะเป็นแบบโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี แล้วก็กระจังด้านหน้านะครับดีไซน์เหมือนกันทั้งหมดมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ต้องบอกได้เลยนะครับว่าดีไซน์ด้านหน้านะครับค่อนข้างจะดูเรียบง่ายไปหน่อย หรือว่าดูไม่ค่อยเตะตาเท่าไหร่สำหรับส่วนตัวผมเองนะครับก็ดูว่าภายนอกหรือว่าด้านหน้าก็ ไม่ได้ประทับใจมากเท่ากับด้านหลัง ถ้ารายละเอียดด้านหลังนะครับ ไปดูแนวเส้นของไฟท้ายหรือว่าแนวเส้นดีไซน์การออกแบบของด้านหลัง ค่อนข้างจะใส่ใจในรายละเอียดมากกว่า แล้วก็ดูเตะตามากกว่านะครับ ในช่วงที่เราขับตามท้ายนะครับ Dolphin รุ่นนี้ก็จะมีรายละเอียดของดีไซน์ด้านท้ายที่โดดเด่นเลยทีเดียวครับ รายละเอียดด้านท้ายนะครับ ถ้าใครดูจากคลิปที่แล้วที่เราได้รีวิวทดสอบกันมาเจ้า BYD Dolphin นะครับ รายละเอียดแตกต่างกันแน่นอน เพราะว่ารุ่นที่ขายในบ้านเราตอนนี้นะครับ มีที่ปัดน้ำฝนหลังเป็นที่เรียบร้อยครับ แต่ว่าครั้งแรกที่นำมาให้เรารีวิวนะครับ ตอนนั้นยังไม่ได้ติดที่ปัดน้ำฝนหลังมา ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับ ที่ติดตั้งมานะครับ ตรงนี้ก็มีประโยชน์มากๆ เพราะว่านะครับไอด้านหลังหรือว่าคราบน้ำฝนด้านหลังเวลาฝนตกๆในบ้านเรานะครับมีที่ปัดน้ำฝนอย่างนี้ก็จะทำให้เราขับขี่ได้อย่างปลอดภัยและก็มองเห็นชัดเจนมากขึ้นครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆนะครับ หลังคาตัวรถแตกต่างกันเช่นกันนะครับ เพราะว่าในรุ่น Extended นะครับ หลังคาก็จะเป็นหลังคาแบบกระจก แล้วก็จะมีม่านเปิดปิดควบคุมด้วยระบบไฟฟ้า เป็นกระจกทั้งบานนะครับนี่ครับ ที่เห็นสีดำอยู่เป็นกระจกที่ติดตั้งเข้ามาทั้งบานครับ ส่วนในรุ่น standard หรือว่ารุ่นเริ่มต้นนะครับ หลังคาก็จะเป็นหลังคาเหล็ก นี่ฮะเคาะดูได้เลยนะครับเป็นหลังคาเหล็กพ่นสีตามตัวรถครับ และก็รายละเอียดทั่วไปนะครับ ก็ถือว่าแทบจะไม่แตกต่างหรือว่ามองจากด้านท้ายนะครับ ดูไม่ออก อย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับ ว่าดีไซน์ด้านท้ายค่อนข้างจะโดดเด่น ไฟเบรกต่างๆ ก็จะเป็นไฟเบรกแบบ แอล อี ดี ทั้งหมดนะครับ กรอบด้านในเป็นกรอบใสดูสปอร์ต แล้วก็ดูทันสมัยมากๆครับ ก้มลงมาดูช่วงล่างให้เห็นกันจะๆครับ ในรุ่น Extended หรือว่ารุ่นท็อปนะครับ ช่วงล่างก็จะเป็นอิสระ multi-link ทั้งหมดครับ นี่ครับ รุ่นนี้ก็จะมีการ coat แล้วก็พ่นกันสนิมเป็นที่เรียบร้อยครับ แล้วก็ด้านหลังเป็นอิสระพร้อมกับคอยล์สปริงแล้วก็ช็อคอัพ ส่วนรุ่น standard นะครับ แตกต่างกันไปเพราะว่ารุ่น standard ก็จะให้มาเป็นแบบ torsion beam หรือว่าเป็นคานนะครับ ขวางระหว่างซ้ายขวาพร้อมกับช็อคอัพแล้วก็คอยล์สปริงครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็มีโอกาสได้ขับเจ้า Dolphin นะครับ ในรุ่นท็อปสุดในรุ่น Extended แล้วก็ผมอยู่กับน้องเน่งจาก Drive Autobox นะครับ เป็นน้องใหม่นะครับที่เข้ามาร่วมรีวิวกับเราแล้วนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสได้พูดคุยได้แนะนำกันนะครับ ว่ารถไฟฟ้ายุคใหม่ๆ นี้มันน่าสนใจอย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็รถคันนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นใหม่เลยนะเน่งนะ เพราะว่ารอบแรกที่เราได้ทำการทดสอบกันรุ่นนั้นก็เป็นรุ่นส่งขายออสเตรเลียนะครับ
ครับใช่ครับพี่ต้อม ครับผม
ก็ยังไม่ได้เป็นสเปคขายไทย แต่ว่าตอนนี้เป็นสเปคขายไทยแล้วมี สอง รุ่นที่ให้เรามาทดสอบกันก็คือ Extended เป็นตัวท็อปสุดใช่ไหมครับ
ครับ
ราคายังไม่เปิดตัวหรือว่ายังไม่เปิดอย่างเป็นทางการนะครับ ส่วนอีกรุ่นนึงเป็นรุ่น Standard
เป็นรุ่น ครับผม
ใช่ไหมครับ ราคาที่เปิดจำหน่ายหรือว่าเปิดรับจอง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาทใช่ไหมครับ
เก้าพันเก้าร้อยเก้า ใช่ครับผม
ก็คือเติมอีก หนึ่งร้อยแปดแสนบาท เป็นราคาคาดการณ์นะครับ แล้วก็เปิดรับจองอยู่ แต่ว่าราคาจริงๆก็ต้องรออีกสักนิดนึงนะครับ น่าจะเปิดตัวกันเร็วๆนี้นะครับ ซึ่งวันนี้ผมเองกับน้องเน่งจากไดออโต้บอกก็มีโอกาสได้ขับทดสอบทั้งสองรุ่น แล้วก็มาทดสอบกันถึงพัทยานั่นเองนะ
ครับพี่
ใช่ไหมครับ แล้วก็ได้มีโอกาสติดตั้งเครื่องมือทดสอบของเรา เพื่อจะดูสมรรถนะว่าที่เขาเคลมเอาไว้นะครับ อย่างคันนี้นะครับ เคลมเอาไว้ว่าศูนย์ถึงหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ในส่วนของอัตราเร่งทำได้ประมาณ เจ็ดจุดสอง วินาที ซึ่งเราก็ได้ติดตั้งเครื่องมือทดสอบ เดี๋ยวก็จะทราบกันว่ามันทำได้เท่าไหร่ครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆ Extended มีอะไรที่น่าสนใจอีกนะครับ ถ้าถามถึงฟังก์ชันและฟีเจอร์ เมื่อกี้น้องเหน่งก็ได้ขับมาแล้วนะครับ ส่วนผมก็เพิ่งรับไม้ต่อมา ก็พบว่าภาพรวมนะครับใช้ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน สามก้านปรับแบบสี่ทิศทางนั่นเองนะ
ใช่ครับพี่
คันนี้ให้มา หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับก็
ครับ
เพียบพร้อมเลยนะครับในเรื่องฟังก์ชันฟีเจอร์ แล้วก็ถ้าอยากจะเล่าในส่วนของรายละเอียด เพราะว่าครั้งแรกที่ได้รีวิวทดสอบกันรายละเอียดมันแตกต่างกันพอสมควรหนึ่ง เพราะว่าอย่างภายในเนี่ยตอนนี้หรือว่ารุ่นที่ขายในบ้านเรามีให้เลือก สาม รูปแบบ
ครับ
มีทั้งสีแบบ two-tone ชมพูตัดครีมนะครับแล้วก็คันนี้เป็นสีดำเลย
ครับ ภายในดำ
นะครับ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งเป็นสีอะไรนะครับหนึ่งเป็นสีน้ำตาลนะครับ
ใช่ครับ
น้ำตาลดำใช่ไหมครับ เป็น two-tone เหมือนกัน ก็จะมีความหลากหลายให้เราเลือกมากขึ้น แล้วก็ฟีเจอร์ต่างๆนะครับ อาจจะคล้ายกันกับที่เราทดสอบมาอย่างจอตรงกลางเป็นจอ สิบสองจุดสาม นิ้วใช่ไหมครับ
ถูกครับ
เป็นจอขนาดใหญ่จอตรงนี้นะครับ
ปรับ
จุดเด่นเลยของ BYD ก็คือไอ้ปรับแบบเนี่ยหมุนแนวตั้งแนวนอนได้นะครับนี่ครับ
ครับครับ
สามารถเชื่อมต่อได้ทั้งนะครับแอปพลิเคชันที่มากมายไม่ว่าจะเป็นอย่าง iPhone ก็จะเป็น Apple CarPlay นะครับ
เปิดครับเพ ครับ
อย่าง Samsung หรือว่าสมาร์ทโฟนที่เป็น Android Auto ก็จะมีระบบเชื่อมต่อที่เป็นเฉพาะเหมือนกันใช่ไหมครับ
ครับผม
ก็สามารถเชื่อมต่อได้ทั้ง Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay นะครับ ส่วนอื่นๆก็คือรองรับแผนที่นำทางหรือว่า Google Map ที่ติดตั้งเข้ามาครับ ระบบเชื่อมต่อต่างๆ ก็ถือว่าใช้งานได้ง่าย แล้วก็จุดเด่นอีกอย่างก็คือ
Wireless Charger
Wireless Charger ที่ติดตั้งเข้ามาด้วยครับ รุ่นนี้นะครับ แม้ว่าหลายคนจะมองว่ามันเป็น city car นั่นเองนะ
ครับ
แต่ว่ามันก็ให้ฟังก์ชันฟีเจอร์มาเยอะพอสมควร แล้วก็คันนี้นะครับก็คือ Extended หรือว่ารุ่นท็อปสุด อย่างที่เราคุยกันแล้วว่าจุดต่างมันเยอะพอสมควร
ใช่ครับ
นอกจากแบตเตอรี่ใหญ่ขึ้นมอเตอร์นะครับมีกำลังมากขึ้นแล้วนะครับ ก็จะมีในเรื่องของช่วงล่างนะครับ
ครับ ระบบการสะเทือนด้านหลัง
ระบบกันสะเทือนหลังของเดิมนะครับที่ให้เรามาทดสอบตั้งแต่แรกหรือว่าในรุ่น
ครับ
standard ช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบอิสระ MacPherson Strut
ครับ
ใช่ไหมครับ ด้านหลังเป็นแบบ Torsion Beam แต่ว่าของใหม่นะครับหรือว่ารุ่นล่าสุดรุ่นท็อปช่วงล่างเป็นอิสระทั้งสี่ล้อ
ใช่ครับ ใช่
ด้านหน้า MacPherson Strut ด้านหลังเป็น
ครับผม
multi-link นะครับ
เป็น multi-link แล้วใช่
ก็คือความนุ่มนวลเนี่ยเพิ่มเติมขึ้นมาอีก ได้ทั้งความแรง ได้ทั้งระยะทางที่วิ่งได้ไกลกว่า
ครับ
สี่ร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรนะครับที่เขาได้เคลมเอาไว้นะครับ วิ่งได้ไกลจริงๆ แล้วก็ความแรงของมอเตอร์ก็ให้กำลังได้สูงนะครับ ความแรงอยู่ที่เท่าไหร่ครับหนึ่งครับ
ความแรงถ้าเทียบเป็นกิโลวัตต์เนี่ยของมอเตอร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ชั่วโมงครับ
อ่าหนึ่งร้อยห้าสิบ
ถ้าเช็ค
กิโลวัตต์ชั่วโมงใช่ไหมครับ
อ่าหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยกิโลอ่าหนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์
อ่าแล้วก็ถ้าเทียบเป็นแรงม้ามันอยู่ที่
แรงม้าถ้าเป็น
สองร้อยหนึ่งแรงม้านะครับ
อ่า ใช่ครับ ไอตัวนี้เป็น
ถ้าเป็นตัวของอังกฤษใช่ไหมครับสเปค
ใช่ครับเอชพี Horsepower
เอชพีใช่ไหมครับ ถ้าเป็นตัวอีกตัวหนึ่ง พี เอส มันก็จะได้
พีเอสก็จะเป็น
สองร้อยสี่
ใช่ครับผม
ใช่ไหมครับ แตกต่างกันเล็กน้อยครับ
ครับ
ในส่วนของกำลังนะครับ
แต่แรงบิดได้ถึง สามร้อยสิบ นิวตันเมตร
โอ้โห มหาศาลนะคันนี้
ดึงหงายเลยครับ
สาม ต้องบอกว่าแรงบิดเยอะจริงๆครับ รถไฟฟ้าแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะต้องดูนะครับว่ามันทำอัตราเร่งได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับ อย่างที่พี่มองนะครับ ผิวเผินนะครับ น่าจะทำได้ เจ็ดแปด วินาทีก็น่าจะเจ๋งแล้วนะเด่งนะ
โอ้
รถไฟฟ้าระดับนี้เร่งออกตัวไปต่างๆนะขึ้นรวดเร็วอยู่แล้วนะครับ
ว่า แปด วิไม่ยาก
อืม มอเตอร์ลงล้อเลยนะครับหนึ่งต่อหนึ่งรุ่นนี้เป็นมอเตอร์วางขับเคลื่อนล้อหน้านะครับ
ครับ ครับผม
คู่แข่งในตลาดจริงๆก็คือเจ้า เอ็ม จี สี่ พี่มองนะ มองลึกๆเลยว่าหลังจากเปิดตัวมาคันนี้แหละที่ทาง
ครับ
BYD เอามาแข่งกับคู่แข่งอย่าง เอ็ม จี สี่ หรือว่า
อืม
เอ็ม จี โฟร์ มูลานะครับ
ครับผม
รสชาติการทดสอบแตกต่างกันแน่นอนเพราะว่า เอ็ม จี สี่ เป็นการวางมอเตอร์ขับหลัง
อ่า
แต่ว่ารุ่นนี้วางมอเตอร์ขับหน้านะครับ
คันนั้นเป็น feeling ขับหลัง ครับผม
feeling แตกต่างกันไป แต่ว่าเรื่องของความจัดจ้านไม่แตกต่างกันแน่นอนนะครับ
อืม
มอเตอร์ลงล้อทั้งคู่ แล้วก็กำลังของมอเตอร์กำลังของแบตเตอรี่นะครับ ถ้าเทียบดูแล้วก็จะเหนือกว่า เอ็ม จี สี่ อยู่เล็กน้อยด้วยนะครับ ถ้าเป็นรุ่นท็อปสุดรุ่นนี้นะ
ที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งคือ wheelbase ที่
โอ้โห
ระยะฐานล้อถูกไหมครับพี่
สองจุดเจ็ดเมตรเน่ง
นี่ C segment เลยนะพี่
มัน ธรรมดาที่เออ คือราคาเนี่ยหลายคนผมเห็นนะ พี่เห็นเขาไปรีวิวกันในช่องพวกผู้นำรถไฟฟ้าต่างๆ หรือว่าพวกกูรูรถไฟฟ้าต่างๆ ที่บอกว่ามันเหมือนกับรถ city car แต่จริงๆแล้วคำว่าเหมือน
อืม
city car ก็คือราคานะครับ
ครับผม
ตัวระยะฐานล้อนี่แตกต่างกันแน่นอน สองจุดเจ็ด เมตรเนี่ย C segment ครับหนึ่ง
ครับพี่
เออ C ปิ่มๆมาดีแล้วนะครับ ใหญ่มาก
มิติตัวถังเนี่ย
ครับ
ไม่เล็กนะพี่
โอ้โห
ถ้าฟังดีๆแล้วคือความยาวเนี่ย สี่จุดสอง
ครับ
ความกว้างเนี่ย หนึ่งจุดเจ็ด
ครับ
ความสูง หนึ่งจุดห้า
ใช่ โอ้โห
ระยะ ground clearance คือจุดต่ำสุดของใต้ท้องรถเขาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบมิลลิเมตร
อืม
ซึ่งเขาจะได้เปรียบตัว เอ็ม จี สี่ นิดนึงพี่ เอ็มจี
ครับ
สี่ เขาจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบมิลลิเมตร
ครับแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับอาจจะนิดนึงนิดนึง
ครับ นิดนึง ครับ
ประมาณนั้น แต่ภาพรวมแล้วก็ถือว่าสเปคไม่ธรรมดานะ แล้วก็เมื่อกี้ก็เราก็ได้ทำการทดสอบมาแล้ว แล้วก็หนึ่งก็ทดสอบมาแล้วใช่ไหมครับเมื่อกี้ก็เป็นไงบ้างครับหนึ่งครับที่ได้ขับมา
ครับผม รถขับดีขับนุ่มนวลก็เหลือเชื่อนะ เพราะว่าผมเองเนี่ยไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องขับแล้วรู้สึกนุ่มรู้สึกดีแต่พอมานั่งฟังเออข้อมูลช่วงล่างด้านหลังเปลี่ยน
ครับ อืม เออ
แบตเตอรี่ลูกใหญ่ขึ้นทำให้รถมีโมเมนตัมที่ดีขึ้น
ครับ ครับ
พอขับมาแล้วในย่านความเร็วทางตรงทางโค้ง
ครับ
นุ่มนวล
อืม
คุมง่ายครับพี่
จุดหนึ่งที่พี่ชอบอย่างหนึ่งก็คือ เขาพยายามตอนความจัดจ้านในเรื่องของการออกตัวไว้ ท่านเองสังเกตดูว่า
วงเลี้ยวและเติมคันเร่งไม่ไป
เออ เนี่ยเนี่ย เออ เวลาเราออกตัวเนี่ยเติมคันเร่งเนี่ย
ใช่ ครับ
มอเตอร์มันจะไม่แบบพุ่งออกไปเลย
ใช่ครับ
มันจะตอนเอาไว้หน่อย เพราะว่าจะทำให้เราขับสบายขึ้นนะครับ
ครับผม
ส่วนอีกค่ายหนึ่งเนี่ย ปล่อยความจัดจ้านมาเต็มรูปแบบ
อืม
ก็คือกดแล้วอะดรีนาลีนหลั่งเลย
ก็ระเบิดออกมาได้เลยพลังเนี่ย
เออ แต่รุ่นนี้เนี่ยกดแล้วค่อยๆมา แต่มาแล้วก็มา มาไม่หยุดเหมือนกันนะครับ
ครับผม
จะเห็นเลยครับว่าอัตราเร่งประมาณนี้เนี่ยก็อยู่ในหัวแถวแน่นอนนะครับ
แน่นอน
เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยหลายคนอยากรู้ว่ามันแรงไหมรถไฟฟ้านู่นนี่นั่นไม่ต้องห่วงฮะแรงแบบแรงหัวแถวอยู่แล้ว
โอ้
แรงจัดจ้านอยู่แล้วนะครับ
มาดูผลทดสอบอัตราเร่งของ Dolphin Extended ซึ่งเป็นรุ่นท็อปสุด อัตราเร่งในช่วงเร่งออกตัว ศูนย์ถึงหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ สี่จุดหก วินาที และ ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ แปดจุดสี่ วินาทีครับ ด้านอัตราเร่ง quarter mile หรือว่า ศูนย์ถึงสี่ร้อยสอง เมตร Dolphin ในรุ่น Extended วัดได้ สิบหกจุดห้า วินาทีครับทำการวัดระดับเสียงรบกวนภายในสารนะครับ โดยเปิดแอร์แรงลมเบอร์หนึ่ง อุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส เหมือนกับการทดสอบนะครับ แล้วก็ทำการวัดให้เหมือนกับการใช้งานทั่วไป ระดับเสียงจากความเร็วคงที่ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ หกสิบเอ็ด เดซิเบล ความเร็วคงที่ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ หกสิบสาม เดซิเบล ความเร็วคงที่ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ หกสิบห้า เดซิเบล และความเร็วคงที่ หนึ่งร้ ร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ หกสิบเจ็ด เดซิเบล เอ ครับ ด้านประสิทธิภาพในช่วงเร่งแซง ช่วงเร่งแซงในเมือง หกสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ สามจุดแปด วินาที และช่วงเร่งแซงนอกเมือง แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ ห้าจุดหนึ่ง วินาทีครับ ด้านประสิทธิภาพในช่วงเร่งทางยาว ศูนย์ถึงหนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เจ้า Dolphin Extended นะครับ วัดได้ ยี่สิบจุดสี่ วินาทีเท่านั้นครับ สำหรับความเร็วสูงสุดที่ Dolphin Extended ทำเอาไว้ผ่านเครื่องมือทดสอบของเรานะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
เอาละครับ ตอนนี้เราก็เปลี่ยนมาขับเจ้า BYD Dolphin ในรุ่น Standard นะครับ หรือว่าในรุ่นที่เปิดตัวในงานมอเตอร์โชว์ที่ผ่านมา มาดูรายละเอียดในรุ่น Standard มีอะไรบ้าง รุ่น Standard สัดส่วนหน้าตานะครับ เหมือนกันทุกอย่างระยะฐานล้อเท่ากันนะครับ สองจุดเจ็ด เมตร แล้วก็มิติตัวรถนะครับ เท่ากันกับเจ้า Extended หรือว่าในรุ่นท็อปทุกอย่างนะครับ แต่ว่ารายละเอียดแตกต่างกันไป อย่างเช่นภายนอกนะครับ มีรายละเอียดอย่างเช่น การตกแต่งสีตัวรถนะครับ ถ้าเป็นรุ่น Extended หรือว่าในรุ่นท็อปก็จะเป็นการตกแต่งสี two-tone เข้ามา รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นแบบ monotone หรือว่าสีเดียวนะครับ
ใช่ครับพี่
รายละเอียดตรงนี้แตกต่างกันไปเล็กๆน้อยๆ เช่นเดียวกับล้อแม็กนะครับ
ครับ
ล้อนะครับ นอกจากลวดลายแตกต่างกันแล้ว ขนาดก็แตกต่างกัน เพราะว่าในรุ่น Standard ก็จะเป็นล้อขนาด สิบหก นิ้วนะครับ พี ซี ดี ล้อหรือว่าดุมล้อแตกต่างกัน เพราะว่ารุ่น Standard เป็น สี่ รูร้อยนะครับ
ครับ
แต่ว่าถ้าเป็นในรุ่น Extended เป็น ห้า รูร้อยสิบสี่ ครับนะฮะ
ใช่ครับพี่
เป็นรายละเอียดของล้อเป็นลวดลายที่แตกต่างกันไป
หลังคาต่างกันด้วยพี่
อ่าใช่
Extended เขาเป็นหลังคา
รายละเอียดของหลังคาใช่ใช่ครับ Extended ในรุ่นท็อปสุดนะครับ หลังคาเป็นกระจก glass roof ทั้งหมดนะครับ แต่ว่ารุ่นนี้เป็นหลังคาเหล็กนะครับ แล้วก็บุหลังคาด้วยวัสดุที่เป็นผ้าสีดำเข้ามานะครับ
ใช่ครับ
ใครที่ไม่ชอบหลังคากระจกรุ่นนี้ก็ตอบโจทย์นะ
ใช่
อ่า
เอาจริงนะ
ครับ
ผมเนี่ยชอบหลังคาแบบนี้นะไม่ชอบหลังคากระจกแต่ชอบ
อ่า อ่า
Extended ด้วยมอเตอร์กับแบตเตอรี่ของเขา
ใช่ โอ้โห นี่แหละเป็นรายละเอียดที่อยากจะบอกทุกท่านไปนะว่า ราคาที่มันน่าจะแพงกว่า เพราะมันอยู่ในรุ่นท็อปนะ ตรงนั้นนะ พี่มองว่ามันน่าจะเป็นรุ่นที่ตรงใจตรงความต้องการของวัยรุ่นหลายคนเลยแหละใช่ไหมครับ
ครับผม
feeling การขับขี่การตอบสนองการขับขี่ใกล้เคียงกัน
ไป
แต่ว่าในเรื่องของ
สมรรถนะเนี่ยความร้อนแรงโอ้โห
ครับ อืม
หลังติดเบาะครับเน่งนะครับ
ครับ
ออกตัวเหมือนกันนะเป็นการออกตัวที่มีการ
จริง
safe mode ก็คือการ save ไม่ให้มอเตอร์มันพังง่าย
ครับ
ออกตัวอาจจะไม่แรงล้อไม่เอียดอาร์ตอ่ะไม่มีนะครับแต่ว่าพอไหลออกไปแล้วเนี่ยโอ้โหความแรงมันมานะครับตรงนี้ก็ถือว่าการออกตัวคล้ายกันแต่ว่าความแรงความต่อเนื่องของมอเตอร์แตกต่างกันไปรวมถึงอัตราสิ้นเปลืองที่ออกมาด้วยนะ
อืม ใช่ครับ
รู้เลยนะว่าแม้ว่าตัวนี้เนี่ย มีแบตเตอรี่ที่เล็กกว่าแล้วก็มีขนาดของมอเตอร์ที่เล็กกว่าในรุ่น
เล็กกว่า
Extended นะครับ
ครับ
Extended ก็จะได้มอเตอร์ใหญ่กว่ามอเตอร์ใน Extended นะครับเป็นมอเตอร์ที่มีกำลังมากถึงสองร้อยหนึ่งแรงม้า เอช พี แล้วก็ในส่วนของ หน่วยที่เป็น หน่วยมาตรฐาน
พี เอส
พี เอสก็จะเป็น
ครับ สองร้อยสี่
สองร้อยสี่แรงม้านะครับแต่ว่าที่เคลมเอาไว้ตามกำลังที่เป็นกิโลวัตต์นะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบกิโลวัตต์นะครับตรงนี้ก็
ครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับผม
เป็นสเปคที่มาตรฐานส่วนแรงบิดที่ให้มานะครับสามร้อยสิบนิวตันเมตรนะครับตรงนี้แตกต่างกันไปเพราะว่าในรุ่น standard รุ่นนี้ที่เราทดลองขับอยู่นะครับกำลังของมอเตอร์อยู่ที่เท่าไหร่ครับเน่งครับ
กำลังของมอเตอร์อยู่ที่ เจ็ดสิบ กิโลวัตต์ครับผม
เจ็ดสิบกิโลวัตต์ถ้าเทียบดูแล้วของเอ่อ Extended หนึ่งร้อยห้าสิบต่างกัน
เกินเท่านะ
มากกว่าครึ่งเกินครึ่งอ่ะใช่ไหมครับ
อืมใช่ครับ
เพราะฉะนั้นแน่นอนอยู่แล้วว่าสมรรถนะที่ออกมามันก็หย่อนลงไปตามนะ
อืม
ใช่ไหมครับตรงนี้ก็ชัดเจนอยู่เหมือนกันแต่ว่าตัวเลขที่เทียบดูแล้วมันก็ไม่ได้ถึงกับน่าเกลียดมันก็พอๆกับรถยนต์อีโคคาร์สี่สูบบ้านเรานะ
ครับ
ประมาณนั้นประมาณนั้นส่วนอื่นๆนะครับผมประทับใจอะไรบ้างนะครับถ้าอยากจะพูดถึงอีกอย่างนะครับห้องโดยสารแตกต่างกันแน่นอนเพราะว่าในรุ่นท็อปเป็นเบาะแบบไฟฟ้าคู่หน้าแต่ว่ารุ่นนี้หรือว่ารุ่นเริ่มต้นเป็นเบาะแบบปรับ manual ปรับมือเข้ามานะครับแล้วก็ดีไซน์ของห้องโดยสารแม้ว่าจะเหมือนกันทุกอย่างนั่นเองนะ
ครับ
รุ่นนี้ก็เป็นการตกแต่งแบบ two-tone เข้ามาเหมือนกันเป็น
ใช่ครับ
สีน้ำตาลสลับกับสีดำนะครับ
จะบอกว่า two tone ไหมพี่ มันเหมือนแบบเป็นสามสีเลยไหมเนี่ยดำเทาน้ำตาล
อ่าจริง จริงๆเดี๋ยวนี้น่ะมันถ้าถ้าพูดง่ายๆอ่ะเขาก็มักจะมองว่ามันมันเล่นสีต่างกันก็คือเป็น
เออ นะ
two-tone แต่จริงๆแล้ว
เออเป็น
ถ้ามาไล่เฉดสีมันมัน
ไล่จริงๆ เอ้ยมัน tricolor เลยนะเนี่ย
มันไม่ใช่แค่เออมันมันมันไม่ใช่แค่ three tone ด้วย
ครับผม
ใช่ไหมครับมันมันมีความหลากหลายอยู่ในตัวแหละแต่ว่ามันก็
อืม แต่สวยอะ ลงตัว
ผสมผสานแล้วลงลงตัวมากขึ้น
นะ
พิติอย่างเดียวไอตัวแฝนถุงกาแฟตรงเนี้ย
พี่ไม่ชอบ พี่ไม่ชอบแต่หนึ่งกลับชอบนะ
ใช่ใช่ เหรอ
มัน มันดู เออ พอเขาบอกว่า เนี่ย มันคือเหมือนครีบของ
ครีบของโลมาใช่คือดีไซน์เขาเนี่ยตั้งแต่อัตโตสามแล้วนะครับ
โลมา ครับ
เส้นอุปรากรจีนต่างๆนะเส้นสายพินต่างๆเขาก็
อ่า สายพิณ แล้วก็ไอ้มือเปิดเป็นลำโมดูลลำโพงยื่นยื่น
ให้มาใช่ใช่ ใช่ใช่ครับรุ่นนี้ก็เหมือนกันเป็นครีบของปาโลมาเข้ามาดีไซน์อะสวยแต่เพียงแต่ว่าบางทีพี่ก็เอ๊ะมันแขวนอะไรหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยคือมันก็เป็นแง่งเป็นครีบออกมาอาจจะ
แม่ คือ
ดูไม่ค่อยชอบอะไรเงี้ยประมาณนั้น
ก็ต้องเข้าใจเขาคือ BYD
อืม ใช่ใช่
Build Your Dream
อ่า
อ่า เนี่ยครับคือตาม
เออ ตามฝันหน่อยนะเออ
ใช่ครับ ตามชื่อเขาเลย
ทำสร้างขึ้นมาตามความฝันนะนะแล้วก็สัดส่วนอื่นๆนะครับอย่างนี้ ตัว Wireless Charger ถ้าเป็นรุ่น Standard ก็ไม่ได้ให้มานะครับ
ครับ
ช่องมีเหมือนกันแต่ว่าไปลุ้นกันนะครับว่ามันจะมาเป็น Accessory หรือเปล่า ถ้ามันเป็นก็ไปขอติดตั้งข้างนอกได้นั่นเองนะ
ใช่ครับ
ส่วนเบาะหลังก็เช่นกันนะครับ เบาะหลังที่ให้มาถ้าเหน่งได้เห็นตั้งแต่ตัวแรกที่เขาเอามาให้เราได้ทดสอบนะครับ ตอนนั้นเป็นตัวส่งออกหรือว่าตัวที่
ครับ อ่าพวงมาลัยซ้าย
เป็นพวงมาลัยซ้ายอยู่เลย
อ่า
เบาะด้านหลังนะครับ
ครับ
เป็นเบาะแบบปรับชิ้นเดียว แต่ว่าพอมาขายจริงบ้านเราตอนนี้
อืม
เบาะปรับแบบ หกสิบ สี่สิบ
อ๋อ
โอ้โห สะดวกสบายมากขึ้น
เออ
แล้วก็เหมาะกับการใช้งานในบ้านเรามากขึ้น รถยนต์ในรูปแบบคล้ายๆกับรถอเนกประสงค์
ใช่
คล้ายๆกับรถ crossover นะครับ ประตูท้ายแบบแฮชแบ็กห้าประตูแบบนี้นะครับ
อืม
ให้เบาะแบบนี้มาถือว่าสมเหตุสมผล
เขา
แล้วก็
เนาะ
สามารถเปิดได้จากภายในเพื่อจะไปหยิบจับสัมภาระได้ด้วยนะครับ
แสดงว่าเขาเข้าใจว่าคนไทยอะชอบ
อืม ให้มาหมดไงเน่ง ทั้งตัวท็อปสุด
ครับ
Extended แล้วก็ตัว Standard ใส่มาทั้งหมดครับ
ครับผม
มาดูผลทดสอบของเจ้า Dolphin ในรุ่น Standard หรือว่ารุ่นเริ่มต้นกันต่อดีกว่าครับ ในรุ่นเริ่มต้นนะครับ อัตราเร่งในช่วงเร่งออกตัว ศูนย์ถึงหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ ห้าจุดสี่ วินาที และ ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ สิบสองจุดเจ็ด วินาทีครับ ด้านอัตราเร่ง quarter mile ในรุ่น Standard นะครับ ศูนย์ถึงสี่ร้อยสอง เมตร วัดได้ สิบแปดจุดเจ็ด วินาทีครับ ประสิทธิภาพในช่วงเร่งแซง ช่วงเร่งแซงในเมือง หกสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ เจ็ดจุดหนึ่ง วินาที และช่วงเร่งแซงนอกเมือง แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ เก้าจุดสาม วินาทีครับ สำหรับอัตราเร่งตีนปลายของ Dolphin ในรุ่น Standard นะครับ หรือว่า Max Speed ที่ทำเอาไว้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ทำการวัดระดับเสียงรบกวนผู้โดยสารนะครับ เรียกว่าเหมือนกันทุกอย่างกับในรุ่นท็อปหรือว่ารุ่น Extended นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดแอร์แรงลมเบอร์หนึ่งอุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ จากระดับความเร็วคงที่ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ วัดได้ หกสิบเอ็ด เดซิเบล ความเร็วคงที่ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ หกสิบสาม เดซิเบล ความเร็วคงที่ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ หกสิบห้า เดซิเบล และความเร็วคงที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ หกสิบเจ็ด เดซิเบล เอ ครับ ตัวเลขเสียงรบกวนที่ออกมานะครับ เมื่อเทียบกันดูแล้วไม่ว่าจะเป็นรุ่น Extended และก็รุ่น Standard นะครับ มีระดับเสียงรบกวนตั้งแต่ความเร็วต่ำไปจนถึงความเร็วสูงนะครับ เท่ากันพอดีพอดีนะครับ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานและว่าเกณฑ์เฉลี่ยที่มีระดับเสียงรบกวนภายในสารที่เงียบพอสมควรเลยครับ
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวทดสอบเจ้า Dolphin หรือว่าเจ้าโลมาทั้งสองรุ่นนะครับในรุ่น Standard แล้วก็ในรุ่น Extended นะครับหลายท่านก็ได้ดูแล้วนะครับว่ามันแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนลองไปตัดสินใจกันดูนะครับรุ่นนี้ก็แย้มราคามาแล้วนะครับ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท แต่ว่ารุ่นนี้ยังไม่เปิดราคานะครับรอลุ้นกันซึ่งผมคาดว่ามันน่าจะเข้าแข่งขันกับเจ้า เอ็ม จี สี่ โดยตรงในส่วนของช่วงล่างในส่วนของสมรรถนะต่างๆนะครับเรียกว่าใกล้เคียงแล้วก็คู่คี่สูสีกันมากๆครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณบริษัทเลเว่ออโตโมทีฟประเทศไทยจำกัดนะครับที่มอบโอกาสนะครับให้โอกาสให้เรามาทดสอบพร้อมกับให้ข้อมูลให้กับทุกท่านได้ทราบนะครับว่าเจ้า BYD Dolphin ทั้งสองรุ่นที่ทำตลาดอยู่ในบ้านเรามันน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ